จุดนะครับ ถ้าท่านมีลูกหลานคณะกรรมาธิการคมนาคมสภาผู้แทนราษฎรเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีเส้นทาง
กับในกรอบของคมนาคมนะซึ่งงานในวันนี้เนี่ยก็เป็นการสะท้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนนะซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการเสวนาพูดถึงปัญหาที่พี่น้องประชาชนพบปะแล้วก็อยากฝากกรรมาธิการผลักดันผ่านหน่วยงานอะไรต่างๆที่เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมานะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง ด้านขวาของผมนะฮะสสวุฒินันท์บุญชูนะครับก็เป็นสส เขต 4ของสมุทรปราการนะก็วิศวกรใหญ่นะฮะท่านวีระเดชชีวาพัฒนานุวงศ์นะซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นวิศวกรใหญ่ด้านการสำรวจและออกแบบของกรมทางหลวงชนบทนะฮะนอกจากนี้วันนี้ก็จะมี3นะครับผมแล้วก็คุณชนะสิทธิ์ยอดขึ้นเลยนะฮะต้องขอขอบคุณคุณฟ้าแล้วก็จัดให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นมานะครับแสดงความคิดเห็นรวมถึงช่วยพี่น้องประชาชนเนี่ยผลักดันในการแก้ปัญหา ในการพัฒนาโครงข่ายถนน
สัมมนาเรื่องโครงข่าย ครับของโครงข่ายทางถนนของจังหวัดสมุทรปราการ นะครับซึ่งงบประมาณท่านก็ทราบนะครับว่าโดยเฉพาะงบประมาณเรื่องการคมนาคม ทั่วประเทศนะครับมีเป็นหมื่นล้านนะครับ แล้วผมก็อยากจะบอกว่าสาเหตุที่เราลงมาจังหวัดสมุทรปราการส่วนหนึ่ง ผมเป็นสส คนเดียวของจังหวัดสมุทรปราการ ที่ในนามของพรรคก้าวไกลหรืออดีตอนาคตใหม่ และส่วนหนึ่งก็คือดร.สุรเชษฐ์นี่แหละครับ ท่านก็เป็น กรรมาธิการอยู่ในกระทรวงอยู่ในคณะกรรมาธิการคมนาคม ก็มีโอกาสที่จะ นำปัญหาผมก็นำปัญหาต่างๆเพราะไปนั่งพูดคุยในสภาเพราะผมนั่งติดกันนะครับสุรเชษฐ์กับวุฒินันท์วอแหวนแล้วก็สเสือก็พูดคุยกับแกตลอดนะครับแกก็บอกว่า แกก็ยินดีนะครับที่จะเข้ามา รับฟังปัญหาเข้ามาศึกษาปัญหาผมแล้วก็อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการอยู่ถนนตรง
ยังก็ได้เท่านั้นในยุค 30 ปีที่แล้ว ถนนไม่ดีเล่ามาถึงตรงนี้ท่านอาจจะเห็นภาพแล้ว อ๋อราคาที่มันสูง
ไม่ได้ทำแต่ว่าพี่วุฒินันท์เข้าใจปัญหาแล้วพยายาม work out
นะครับ15 ปี 8 เดือนก็รอไปคงไม่นานเนาะ
ผมนายสุรเดชสุขประเสริฐครับเป็นผู้ที่ใช้ถนนศรีนครินทร์เพื่อไปทำงานตรง แมคโครศรีนครินทร์ประจำนะครับเวลาฝนตกนะครับ ตกไม่มากตกมากหรือตกน้อยตกสักพักน้ำก็จะท่วมเนี่ยจะมีท่อดูดลงไปใต้น้ำ แล้วจากท่อจะมีสายเนี่ยประมาณ20 เมตรเพื่อไปลงอีกช่องหนึ่ง คือคุณภาพชีวิตของชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ขุดแล้วขุดอีกไม่รู้จะขุดอะไร
ณวันนี้เนี่ยมีชุมชนเกิดขึ้นมาก ออกแบบไว้รองรับ residential zone หรือว่าพื้นที่ที่ก่อสร้างมา นี่คือ costly นะ ไม่คุ้มทุน
ที่บอกว่าถนนเส้นแพร่กษาขุดแล้วขุดอีกขุดหาทองหรือไงเนี่ย
ของบางปูเนี่ยก็ขุดจริงนะ แต่ว่า ตอนนี้เสร็จแล้วโครงการเราเสร็จแล้วนะครับท่อสองฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับท่อเราเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่ได้รับโอนมาจากกรมทางหลวงชนบท นะครับท่อเนี่ยเมตร20ตอนนี้เราเป็น2 เมตร 10ละเกือบเท่าตัวแล้วเป็น box culvert 2 เมตร 10เนาะแล้วก็ สังเกตดูช่วงนี้หนักๆก็จะไม่ท่วมแล้วเพราะเราระบายน้ำได้ทันนะครับ แล้วตรงไปที่ผมไม่รู้ผมไม่สามารถตอบได้จริงๆนะครับ ก็อย่างนี้
สะพานข้ามมาเนี่ยมันข้ามนิดเดียวเองนะระยะทางประมาณ 200-300 เมตรไว้เป็นยูเทิร์นน่ะกับการออกแบบสร้างเกือกม้าเนี่ยอะไรจะต้นทุนถูกกว่าหรือว่า ยังไงเพราะชาวบ้านขนานนามสะพานตรงนี้ว่าสะพานโง่นำเรื่องนี้สู่ส่วนที่เกี่ยวข้องหรือกับกำลังมาแล้วเหรอครับผมทราบมาว่ากรมทางหลวงนั้นมีงบเหลือ300 ล้านไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ ไม่ได้ตอบเนาะเป็นการบ้านว่า
สอบประชาชนช่วยกันเห็นแล้วมันเป็นการป้องปรามว่าอีกหน่อยใครจะทำอะไรก็อย่าให้มันน่าเกลียดเกินนะให้คำนึงถึงว่าภาษีทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยจะถูกใช้อย่างคุ้มค่า
แนะอะไรให้กับทุกท่านได้ แต่ข้อร้องเรียนต่างๆนะครับ วันนี้ผมจะรับไว้นะครับ และก็ผมก็จะนำเสนอในสภาให้อีกช่องทางหนึ่งครับ ก็ขอขอบพระคุณและขอปิดประชุมในวันนี้เลยครับ ขอบคุณครับ